สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1497 คุกศิลาทมิฬเป็นวรยุทธ์อมตะระดับราชาธาตุดินเคล็ดความที่สำคัญและทรงพลังที่สุดของวรยุทธ์นี้ก็คือสนามพลังโน้มถ่วง ด้วยมีสนามพลังโน้มถ่วงอันรุนแรงกอบด้วยการปิดกั้นของลูกกรงทมิฬที่เกิดขึ้นจากการควบแน่นขององค์ประกอบธาตุดินก็ทำให้มันกลับกลายเป็นคุกแรงดึงดูดอันน่ากลัว หากสามารถกักขังศัตรูได้ไม่เพียงกักกันให้อีกฝ่ายไม่อาจหลบหนีไปไหนได้แล้วด้วยความลึกซึ้งพื้นที่แรงโน้มถ่วงก็จะทำให้ภายในคุกเต็มไปด้วยสนามพลังโน้มถ่วงอันน่าพรั่นพรึงที่จะคอยเคี่ยวกรำให้ผู้ถูกขังพบเจอกับแรงดึงดูดอันมหาศาลที่บดขยี้ร่างกายจากทุกทิศทาง หากคิดจะสำเร็จวรยุทธ์คุกศิลาทมิฬนั้นก่อนอื่นเลยก็จำต้องเข้าใจความลึกซึ้งอย่างความหมายพื้นฐานของธาตุดินรวมถึงความลึกซึ้งพื้นที่แรงโน้มถ่วงเสียก่อน ในบรรดาความลึกซึ้งทั้งสองของที่แฝงมากับวรยุทธ์อมตะคุกศิลาทมิฬนั้นความหมายพื้นฐานของธาตุดินเป็นดั่งรากฐานและไม่ว่าจะวรยุทธ์อมตะระดับราชาหรือเวทพลังระดับราชาธาตุใดก็มักจะแฝงความลึกซึ้งอย่างความหมายพื้นฐานเอาไว้ทั้งสิ้น เพราะเหตุนี้ผู้คนมากมายจึงพากันเรียกวรยุทธ์อมตะระดับราชาหรือเวทพลังระดับราชาธาตุต่างๆว่าประตูสู่กฎ หากไม่ได้ฝึกปรือวรยุทธ์อมตะหรือเวทพลังระดับราชาธาตุต่างๆมาก่อนแล้วคิดจะกระโดดไปฝึกวรยุทธะหรือเวทพลังระดับจอมราชันหรือแม้กระทั่งระดับจักรพรรดิธาตุต่างๆก็เป็นไปไม่ได้ที่จะฝึกฝนได้สำเร็จยังเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าถึงกฎของธาตุนั้นๆเพราะในวรยุทธ์อมตะกับเวทพลังระดับจอมราชันและจักรพรรดินั้นมันไม่ได้แฝงความลึกซึ้งอย่างความหมายพื้นฐานแห่งธาตุเอาไว้อีกแล้ว เช่นนั้นเพื่อที่จะเปิดประตูสู่พลังแห่งกฎจำต้องได้รับวรยุทธ์อมตะหรือเวทพลังระดับราชามาฝึกปรือให้เข้าใจความหมายพื้นฐานของธาตุนั้นๆก่อน หาไม่แล้วก็ต้องใช้เวลายาวนานเพื่อสัมผัสถึงการคงอยู่ของกฎซึ่งไม่ใช่อะไรที่จะกระทำได้ในเวลาแค่ไม่กี่ร้อยปีแน่นอนและคองอไม่มีใครคิดจะทำแบบนั้นเพราะชนรุ่นก่อนได้ทุ่มเทเวลามากมายเพื่อหาแนวทางให้ชนรุ่นหลังสัมผัสถึงประตูได้ง่ายๆแล้วใครจะไปบ้านั่งงมข่งเองตั้งแต่แรก เรื่องนี้เป็นดั่งสามัญสำนึกของระนาบเทวโลก เจ้าหนู ก่อนหน้านี้ข้าก็บอกเจ้าไว้แล้วว่าด้วยมีความช่วยเหลือจากปฐพีเทพแรกกำเนิดขั้นที่3อย่างข้าเจ้าย่อมสามารถเข้าใจความลึกซึ้งต่างๆของกฎแห่งโลกได้รวดเร็วกว่าคนอื่นๆถึง10เท่าอย่างไรก็ตามความลึกซึ้งของกฎแห่งดินที่ข้ากล่าวถึงนั้นไม่รวมความลึกซึ้งอย่างความหมายพื้นฐานที่เป็นดั่งประตูสู่ธาตุดิน เมื่อเห็นว่าต้วนหลิงเทียนกำลังเตรียมจะตีความฝึกฝนวรยุทธ์อมตะระดับราชาธาตุดินอย่างคุกศิลาทมิฬเพื่อเข้าใจความลึกซึ้งแรกอย่างความหมายพื้นฐานเพื่อเปิดประตูสู่พลังแห่งกฎธาตุดินปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินก็กล่าวเกริ่นออกมาเสียก่อน หืมที่เจ้าพูดหมายความว่าอะไรไม่ใช่ว่าเจ้าไม่อาจช่วยให้ข้าเข้าใจความลึกซึ้งอย่างความหมายพื้นฐานของธาตุดินได้เร็วกว่าคนอื่น10เท่าหรอกนะ ต้วนหลิงเทียนที่นั่งหลับตาและทุ่มจิตสมาธิไปกับการตีความคุกศิลาทมิฬอดขมวดคิ้วไม่ได้ ไม่ใช่อย่างนั้น เสียงเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมของปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินดังขึ้นอีกครั้งและยังแฝงความเย่อหยิ่งถือดีถึงขีดสุดที่ข้าบอกว่าไม่รวมความหมายพื้นฐานของธาตุดิน เพราะข้าไม่ใช่แค่จะช่วยให้เจ้าเข้าใจมันเร็วกว่าผู้อื่น10เท่า แต่ข้าสามารถช่วยให้เจ้าเข้าใจมันได้ในเวลาชั่วข้ามคืน เจ้ารู้หรือไม่ผู้อื่นนั้นต่อให้มีไหวพริบปฏิภาณเลิศล้ำถึงเพียงใดหากแต่จะเข้าใจความลึกซึ้งแรกอย่างความหมายพื้นฐานแห่งธาตุให้ได้อย่างน้อยๆก็ต้องใช้เวลา 3-5 ปี ส่วนเจ้าพวกที่ไม่ใช่อัจฉริยะดั่งสัตว์ประหลาดก็ไม่พ้นต้องใช้เวลานับร้อยแม้กระทั่งนับพันๆปี ปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินกล่าวออกด้วยน้ำเสียงเฉยเมยและหากใครที่หัวทึบไหวพริบปฏิภาณต่ำตอมอเผลอๆกระทั่งความลึกซึ้งอย่างความหมายพื้นฐานแห่งธาตุชั่วชีวิตพวกมันก็ไม่อาจทำความเข้าใจได้ด้วยซ้ำและคนจำพวกนี้ก็เสมือนถูกลิขิตให้ไร้วันเข้าถึงพลังแห่งกตไปชั่วกาล อะไรช่วยให้ข้าเข้าใจได้ในเวลาชั่วข้ามคืน ใจต้วนหลิงเทียนสถานไปทันใด เพราะฟังจากที่ปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินกล่าวไม่ได้หมายความว่า ก่อนที่การประมูลของราชวงศ์ประเทศตันจี้จะเริ่มขึ้นหัวค่ำพรุ่งนี้ด้วยมีปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินช่วยเหลือเขาจะสามารถเข้าใจความลึกซึ้งแรกอย่างความหมายพื้นฐานของธาตุดินได้แล้วงั้นเหรอ แต่ ปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินจะมีความสามารถเลิศล้ำถึงขนาดนั้นจริงๆ เข้าใจความหมายพื้นฐานในเวลาชั่วข้ามคืนนี่เจ้าคงไม่ได้กำลังล้อข้าเล่นอยู่หรอกนะ ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะถามปฐพีเทพแรกกำเนิดด้วยความแคลงใจ อุบะ เจ้าคิดว่าข้าพูดโอ้อวดหรือไงหา เพ้ย พรุ่งนี้เดี๋ยวรู้เรื่อง เมื่อได้ยินน้ำเสียงคลางแคลงสงสัยของต้วนหลิงเทียนปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินก็รู้สึกขุ่นขึ้นไม่น้อย เพราะอีกฝ่ายทำราวกับมันเป็นเด็กน้อยไร้ความน่าเชื่อถือ ตอนนี้เจ้าผ่อนคลายร่างกายเสียอย่าเกรงทำจิตให้ว่างแล้วก็ปล่อยสำนึกเทวะให้แผ่ออกมาอย่างอิสระล่องลอยไปไม่ต้องกำหนดเสีย เดี๋ยวพี่ใหญ่ผู้นี้จะชักนำสำนึกเทวะของเจ้าให้เข้าถึงองค์ประกอบของธาตุดินระหว่างสวรรค์และโลก และหลังจากนั้นสิ่งที่เจ้าต้องทำก็เพียงจมจ่อมกับความรู้สึกสดับฟังรับรู้องค์ประกอบของธาตุดินทั้งหมดซะ เมื่อเจ้าคุ้นเคยกับองค์ประกอบของธาตุดินแล้วเข้าถึงมันได้วันหน้าเมื่อเจ้าโคจรพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดเพื่อสู้กับผู้อื่น เจ้าสามารถอาศัยการผสานพลังธาตุดินเข้าไปได้และลำพังเพียงแค่เจ้าผสานพลังของธาตุดินเข้าไป พลังของเจ้าก็เพิ่มพูนขึ้นมากกว่าเดิมมากมายแล้ว หลังปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินกล่าวจบคำ ต้วนหลิงเทียนก็ไม่ตอบอะไรกลับไปอีก ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนได้เริ่มทำตามคำแนะนำของปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินอย่างเคร่งครัดเริ่มผ่อนคลายร่างกายทำจิตให้ว่างจากนั้นก็ปล่อยให้สำนึกเทวะเป็นอิสระล่องลอยออกมาทั่วร่างกายอย่างไร้จุดหมาย ตอนแรกหลังจากที่ต้วนหลิงเทียนทำจิตให้ว่างและปล่อยสำนึกเทวะให้เป็นอิสระแล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอะไร ทว่าหลังจากผ่านไปไม่กี่สิบลมหายใจต้วนหลิงเทียนก็พบว่าสำนึกเทวะของเขาได้เริ่มชำแรกลงสู่พื้นดินใต้เท้าอย่างง่ายดายอย่างพุ่งลึกลงไปอย่างใต้โลก กระบวนการทั้งหมดราบรื่นง่ายเสมือนสำนึกเทวะเขาคือสว่านพลังสูงสามารถเจาะทะลวงได้ทุกสรรพสิ่ง นี่คือผลงานของปฐพีเทพแรกกำเนิดงั้นหรือ ในขณะที่ตื่นตระหนกกับเรื่องราวดังกล่าวต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะตกใจเมื่ออยู่ๆเขาพลันสัมผัสได้ถึงบางอย่าง หลังสำนึกเทวะของเขาชำแรกลึกลงไปใต้พิภพแล้วเขาก็สัมผัสได้ถึงการสั่นสะเทือนมากมายบ้างรุนแรงบ้างแผ่วเบาคล้ายบังเกิดแผ่นดินไหวไกลๆทำให้สำนึกเทวะของเขาพลอยสั่นพ้องตามไปด้วย ตุบตุบตุบ จากนั้นเขาก็สัมผัสได้ถึงการสั่นสะเทือนที่เป็นจังหวะจะคนทำนองเอื่อยราวกับหัวใจของมนุษย์กำลังเต้นอยู่ ตุบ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  บ้างก็สัมผัสได้ถึงการสั่นสะเทือนที่รัวประหนึ่งทับม้านับหมื่นยาตราให้ความรู้สึกทรงพลังรุนแรงประหนึ่งจะฉีกแยกปฐพีให้เป็นเสี่ยง จากนั้นการสั่นสะเทือนทั้งหลายก็ประดังเข้ามาให้ต้วนหลิงเทียนสัมผัสถึงทำให้รู้สึกยากจะกล่าวราวกับได้ยินเสียงชีพจรของสรรพสิ่งกำลังเต้น เรียกว่ากระบวนการดังกล่าวทำให้ต้วนหลิงเทียนรู้สึกเสมือนว่าสำนึกเทวะของเขาได้ผสานเข้ากับสรรพสิ่งที่ผืนแผ่นดินอบอุ้มเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นอาคารปลูกสร้างที่ตั้งบนพื้นดินรากไม้ที่ยังลึกลงไปในดินฝีเท้าผู้คนสัตว์อมตะสรรพชีวิตทั้งหลาย นอกจากนั้นยังตระหนักได้ถึงขุนเขาตระหง่านที่เชื่อมต่อกับพื้นดินอย่างแข็งขันราวกับจะเชื่อมผนึกไม่แยกจาก เวลาค่อยๆไหลผ่านไปอย่างเงียบงัน ต้วนหลิงเทียนเองก็ไม่ทราบว่าเวลามันล่วงเลยผ่านไปเนิ่นนานเท่าไหร่แล้วเขารู้แค่ว่าสำนึกเทวะของเขาเสมือนได้หลอมรวมเข้ากับผืนดินรับรู้ได้ถึงทุกสิ่งอย่าง ในระหว่างกระบวนการสดับฟังชีพจรปฐพีและสรรพสิ่งนี้ต้วนหลิงเทียนยังเข้าใจกระบวนการก่อเกิดของดินอย่างลึกซึ้ง จึงทราบว่าดินนั้นหาได้มีแค่ดินร่วนดินเหนียวดินทรายที่เอาไว้ปลูกพืชทั้งเป็นหลักฐานรองรับสรรพสิ่งแต่อย่างใด กระทั่งดินที่ควบรวมก่อตัวเป็นภูเขาดินที่ควบแน่นมานานหลายหมื่นพันปีจนกลับกลายเป็นแข็งแกร่งยิ่งกว่าเหล็กกล้าราวกับมันได้รับการขัดเกลาส่งเสริมจากฟ้าดินผ่านวันเวลามาอย่างยาวนาน ไม่ทราบตั้งแต่เมื่อไหร่ต้วนหลิงเทียนก็พบว่าบัดนี้สำนึกเทวะของเขาได้หลุดออกมาจากผืนดินและเริ่มล่องลอยขึ้นไปในอากาศ เขาพลันพบว่า แม้แต่ในอากาศก็ยังมีลมหายใจของปฐพีมันเป็นลมหายใจที่ค่อนข้างแผ่วเบาหากแต่หนักแน่นและมั่นคงนักทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความปลอดภัย นี่คือธาตุดินหรือ ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าวในใจ เวลายังคงไหลผ่านไปเรื่อยๆจนเมื่อต้วนหลิงเทียนลืมตาขึ้นมาเขาก็พบว่าค่ำคืนได้ล่วงเลยผ่านพ้นไปแล้วแสงอัสดงยามเช้ากำลังส่องลอดหน้าต่างแทรกผ่านผ้าม่านเข้ามาอาบไล้ผิวกายให้ความอบอุ่น ธาตุดิน จากนั้นทั่วร่างต้วนหลิงเทียนก็ปรากฏพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดขุมหนึ่งแผ่ซ่านออกมา จากนั้นมันก็เข้าไปจับกับธาตุดินที่สถิตอยู่ในอนุอากาศจากนั้นก็ค่อยๆชักนำเข้ามาหลอมรวมผสานจนพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดของเขาเริ่มทอแสงสีเหลืองออกมาเรืองๆและไม่นานหลังจากนั้นพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดสีเหลืองของเขาก็ค่อยๆกลับกลายเป็นสีกากีจากนั้นก็โคจรม้วนวนไปทั่วร่างกายของเขาราวอสรพิษตัวเขื่องเลื้อยลดขดพัน พลังเซียนอมตะต้นกำเนิดหลังหลอมรวมกับธาตุดินแล้ว มันทรงพลังถึงขนาดนี้เชียวหรือ เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจที่อัดแน่นอยู่ในพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดหลังผสานกับธาตุดินต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะสูดลมหายใจเข้าด้วยความหนาวเหน็บ แม้เขาจะเพิ่งได้วรยุทธ์อมตะระดับราชาธาตุดินอย่างคุกศิลาธมินมาเมื่อวันทว่าบัดนี้เขาตระหนักได้ถึงความแตกต่างระหว่างวรยุทธ์อมตะและเวทพลังระดับขุนนางกับราชาชัดเจน เพราะเมื่อเข้าใจถึงความลึกซึ้งที่แฝงเร้นอยู่ในวรยุทธ์อมตะหรือเวทพลังระดับราชาแล้วยังสามารถใช้พลังดังกล่าวผสานเข้ากับทักษะความสามารถเดิมๆได้ ก็เหมือนกับสภาพเขาในตอนนี้ พลังแห่งของธาตุดิน ที่เขาใช้อยู่มันก็แค่พลังจากความลึกซึ้งแรกอย่างความหมายพื้นฐานของธาตุดินเท่านั้นไม่ใช่วรยุทธ์หรือวิธีการใดๆ กล่าวได้ว่า หลังจากที่เขาชักนำพลังธาตุดินมาหลอมรวมเข้ากับพลังเซียนยอมตะต้นกำเนิดแล้วเขาสามารถใช้วรยุทธ์เก่าๆที่เคยใช้มาได้และมันยังจะทรงพลังอานุภาพขึ้นอีกด้วย เพราะพลังธาตุดินที่ผสานเข้ากับพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดมันไม่ได้ขัดแย้งกับวิธีการเหล่านั้น ด้วยพลังของข้าในตอนนี้ถึงแม้จะไม่มีอุปกรณ์อมตะจอมราชันสิ้นเปลืองแต่ก็มากพอจะเอาชนะพี่เจียหลงในฝ่ามือเดียว ในอดีตถึงแม้ภายนอกจะเห็นว่าเขาสามารถเอาชนะหวงเจียหลงได้ในกระบวนท่าเดียวแต่ทั้งหมดเป็นเพราะเขาพึ่งพาพลังที่เหลืออยู่ของอุปกรณ์อมตะจอมราชันสิ้นเปลืองทั้งสิ้น หากให้ประมือกับหวงเจียหลงอีกครั้งเกรงว่านอกจากจะใช้อุปกรณ์อมตะจอมราชันสิ้นเปลืองอีกรอบไม่งั้นเขาคงไม่มีหนทางเอาชนะหวงเจียหลงได้เลย ทว่าตอนนี้การเข้าใจความหมายพื้นฐานแห่งธาตุดินอันเป็นความลึกซึ้งแรกของกฎแห่งธาตุดินในเวลาชั่วข้ามคืนกลับทำให้ความแข็งแกร่งของเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างใหญ่หลวง เขาบังเกิดความมั่นใจถึงขีดสุด ว่าตอนนี้ต่อให้ออกไปประมือกับหวงเจียงอีกครั้งเขาอาศัยแค่หนึ่งฝ่ามือก็สามารถสยบอีกฝ่ายได้ง่ายดาย เรียกว่าในเวลาแค่ชั่วข้ามคืนความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนได้บังเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีหน้าละอัจฉริยะของประเทศตงหมิงที่ว่าถึงอาศัยด่านพลังยอดเซียนอมตะขั้นสวรรค์ก็สามารถสยบยอดฝีมือขอบเขตยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดของประเทศตงหมิงได้ง่ายดายดูเหมือนมันจะเข้าใจความหมายพื้นฐานจนเข้าถึงพลังแห่งกฎแล้ว ก่อนหน้านี้ยังสงสัยอยู่บ้างว่าพลังของกฎจะส่งเสริมความแข็งแกร่งให้มากน้อยเพียงใดตอนนี้ไม่แปลกใจเลย เพราะต่อให้เจ้านั่นจะแค่เข้าใจความลึกซึ้งแรกอย่างความหมายพื้นฐานของธาตุและทำได้แค่ใช้พลังของกฎอย่างเรียบง่ายโดยการผสานเข้ากับพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดในร่างแบบนี้ขอเพียงมันใช้ออกด้วยวรยุทธ์อมตะหรือเวทพลังระดับขุนนางสักอย่างก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะสยบยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดทั้งประเทศที่ยังไม่เข้าถึงกฎ หลังเข้าใจความลึกซึ้งแรกอย่างความหมายพื้นฐานของธาตุดินแล้วต้วนหลิงเทียนก็เสมือนเปิดประตูสู่พลังแห่งกฎธาตุดินแล้วเดินเข้าไปเรียบร้อย แม้พลังแห่งกฎที่เขาใช้ได้จะยังแค่ก้าวแรกก็ตาม อย่างไรก็ตามนับว่าพรสวรรค์และไหวพริบปฏิภาณของเจ้านั่นไม่ธรรมดาเลยสุดท้ายแล้วมันก็ยังอายุไม่ถึง100 ปีเหมือนกัน แต่สามารถเข้าถึงพลังแห่งกฎจนสยบเหล่ายอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดในประเทศทั้งหมดนั่นไม่ใช่อะไรที่คนธรรมดาจะกระทำได้ ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าวในใจ ไงล่ะเจ้าหนูที่นี้เจ้ายังกล้าสงสัยในตัวข้าอยู่อีกไหม ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังใจลอยเพราะนึกถึงอัจฉริยะของประเทศตงหมิงอยู่นั้นเสียงเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมของปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินก็ดังขึ้นมาอีกรอบถ้อยคำน้ำเสียงยังแฝงความอวดโอ่ไม่น้อย ไม่สงสัยไม่สงสัย ต้วนหลิงเทียนเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงเฉยเมยอย่างไรก็ตามข้าคิดว่าหากข้าได้รับวรยุทธ์อมตะหรือเวทพลังระดับราชาธาตุไฟมาผู้อาวุโสเพลิงเทพโกลาหลก็สมควรช่วยให้ข้าเข้าถึงกฎแห่งไฟได้ในชั่วข้ามคืนเหมือนกันใช่ไหม ได้ยินคำพูดดังกล่าวของต้วนหลิงเทียนปฐพีเทพแรกกำเนิดก็ไม่รับประทานทันทีเพราะที่ต้วนหลิงเทียนพูดมันก็จริง หากได้รับวรยุทธ์อมตะหรือเวทพลังระดับราชาธาตุไฟมา เพลิงเทพโกลาหลก็สามารถช่วยให้ต้วนหลิงเทียนเข้าใจความหมายพื้นฐานของธาตุไฟเข้าถึงพลังแห่งกฎธาตุไฟได้ในเวลาชั่วข้ามคืนเหมือนกัน หากเจ้าได้รับวรยุทธ์อมตะหรือเวทพลังระดับราชาธาตุไฟมา ภายในเวลาหนึ่งชั่วยามครึ่งข้าก็สามารถช่วยให้เจ้าเข้าใจความลึกซึ้งแรกของธาตุไฟอย่างความหมายพื้นฐานและเข้าถึงพลังแห่งกฎธาตุไฟได้เช่นกัน เสียงชราแฝงไว้ด้วยความภาคภูมิใจของเพลิงเทพโกลาหลพลันดังขึ้นอย่างประจวบเหมาะ เฮ้อเพลิงเทพโกลาหลเจ้าก็ช่างพูดได้ไม่อายปากนะ แทบจะทันทีที่เสียงของเพลิงเทพโกลหาโหลดังจบคำปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินก็โพล่งออกมาด้วยความขุ่นเคืองหากไม่ใช่เพราะเจ้าหนูนี่อาศัยเจ้าในการหลอมโอสถอมแต่จนคุ้นเคยกับเจ้าถึงระดับหนึ่ง ไม่ต่างอะไรจากการวางหลักฐานจนใกล้จะเข้าถึงความหมายพื้นฐานของกฎแห่งไฟอยู่รอมร่อ แล้วเจ้าจะไปมีปัญญาทำให้มันเข้าใจความหมายพื้นฐานและเข้าถึงกฎแห่งไฟได้ในเวลาแค่หนึ่งชั่วยามครึ่งได้อย่างไร คำพูดก่อนหน้าของเพลิงเทพโกลาหลนั้นใครฟังดูก็รู้ว่าจงใจเกทับ และอวดว่าสามารถช่วยให้ต้วนหลิงเทียนเข้าใจความหมายพื้นฐานของไฟได้รวดเร็วกว่ามันที่ต้องใช้เวลาชั่วข้ามคืนเห็น ใครจะไปทนรับการเกทับขิ้งแบบนี้ได้ อย่างไรก็ตามได้ยินน้ำเสียงขุ่นเคืองของปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินเพลิงเทพโกลาหลยังคงนิ่งสงบไม่นำพาเพียงกล่าวออกด้วยน้ำเสียงเฉยเมยกระบวนการไร้สำคัญข้าดูก็แต่ผลลัพธ์เท่านั้น หากเจ้าคิดจะเป็นพี่ใหญ่ข้าอย่างน้อยๆเจ้าก็ต้องเหนือกว่าข้าสักด้านแต่ดูเจ้าเถิดกระทั่งเรื่องช่วยให้เจ้าหนูร่างต้นเข้าใจความหมายพื้นฐานยังช้ากว่าข้าหลายเท่า แล้วเจ้าคิดว่าตัวเจ้ามีคุณสมบัติอันใด กล่าวถึงท้ายประโยคน้ำเสียงของเพลิงเทพโกลาหลก็ไม่ขาดการดูแคลนหยามหยันแม้แต่น้อย เจ้า ปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินโมโหกับคำพูดของเพลิงเทพโกลาหลถึงขั้นเถียงไม่ออกจากนั้นก็เงียบไปไม่กล่าวคำใดอีกเลย ฮ่าฮ่าผู้เฒ่าเพลิงท่านช่างร้ายกาจนัก ทำให้สหายตัวน้อยถึงกับเถียงไม่ออกจนต้องเข้าสู่ห้วงนิทราไปแบบนี้ได้ เสียงที่เงียบหายไปนานของทองเทพสุดลี้ลับดังขึ้นมาทันทีฟังจากน้ำเสียงแล้วมันแลดูจะมีความสุขกับความทุกข์ของผู้อื่นไม่น้อย อย่างไรก็ตามตอนนี้ต้วนหลิงเทียนไม่ได้สนใจวาจาจิกกัดอะไรของเทพธาตุทั้งสามในร่างเลยเพราะเขายังคงจมกับเรื่องที่เพิ่งได้รู้เมื่อครู่ สองตายังส่องสว่างขึ้นมาปานดวงดาราที่แท้การที่ข้าใช้เพลิงเทพโกลามโอสถอมตะยังมีส่วนช่วยให้ข้าเข้าใจความหมายพื้นฐานของกฎธาตุไฟได้ด้วยงั้นเหรอ ยิ่งไปกว่านั้นฟังจากที่ปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินกล่าวข้าเกือบเข้าใจถึงความหมายพื้นฐานของกฎธาตุไฟโดยไม่รู้ตัวและหากได้รับวรยุทธ์อมตะหรือเวทพลังระดับราชาธาตุไฟมาสักอย่างเพลิงเทพโกลาหลก็จะช่วยข้าให้เข้าใจความหมายพื้นฐานของกฎธาตุไฟได้ในเวลาแค่ชั่วยามครึ่ง คิดถึงจุดนี้อารมณ์ต้วนหลิงเทียนก็พุ่งพล่านขึ้นมาไม่น้อยขณะเดียวกันในใจก็บังเกิดความโหยหาต่อวรยุทธ์อมตะและเวทพลังระดับราชาธาตุไฟขึ้นมา งานประมูลของตระกูลราชวงศ์ประเทศตันจี้กว่าจะเริ่มก็ช่วงหัวค่ำถ้างั้นก็เดินเล่นแถวในวังหลวงนี่ล่ะ จริงสิที่นี่ก็สมควรมีหอตำราอยู่ด้วยสินะ พอนึกได้ว่ากว่างานประมูลจะเริ่มก็ช่วงหัวค่ำและตอนนี้ตะวันก็เพิ่งจะขึ้นฟ้ายังไม่ทันสว่างดีด้วยซ้ำต้วนหลิงเทียนก็เดินออกจากห้องไปเรียกหาหลิวกวงหลินที่ลานบ้าน คิดชวนอีกฝ่ายออกไปข้างนอกด้วยกัน ตอนนี้พี่เจียหลงคงกำลังง่วนอยู่กับการตีความเวทพลังระดับราชาธาตุลมไม่ไปกวนดีกว่า ขณะที่เดินผ่านบ้านลานที่พักของหวงเจียหลงต้วนหลิงเทียนก็หันไปมองคิดเล็กน้อยจากนั้นก็พาหลิวกวงหลินเดินออกจากเขตที่พักที่ทางฮ่องเต้ตันจี้จัดไว้ให้ทันที หลังจากออกมาจากเขตตำหนักที่พักต้วนหลิงเทียนก็เห็นว่ามีผู้คนที่กำลังเดินออกมาจากตำหนักอีกหลังที่อยู่ไม่ไกลเช่นกัน นายท่านตำหนักหลังนั้นเป็นสถานที่พักของคนจากประเทศตงหมิง พวกมันเองก็มาเพื่อประมูลไส้เดือนฝอยทองคืนนี้เช่นกันขอรับ ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนหันไปมองได้ไม่ทันไรหลิวกวงหลินก็กล่าวเสริมออกมาพอดี ประเทศตงหมิง คิ้วต้วนหลิงเทียนเลิกขึ้นทันที เหตุผลที่เขาทอมาถึงเมืองหลวงประเทศตันจี้ก็เพื่อประมูลไส้เดือนฝอยทอง1ใน2วัตถุดิบยาหลักมาหลอมโอสถเฉียนจิน สำหรับไส้เดือนฝอยทองที่ประเทศตันจี้นำออกมาประมูลนั้นฮ่องเต้ฝูชิวเองก็ได้ติดต่อขอซื้อกับอีกฝ่ายดูก่อนแล้ว จึงพบว่าหากไม่ใช่เพราะฮ่องเต้ประเทศโม่หลุนกับฮ่องเต้ประเทศตงหมิงเองก็ต้องการไส้เดือนฝอยทองเช่นกัน ฮ่องเต้ตันจี้คงขายไส้เดือนฝอยทองให้แก่ฮ่องเต้ฝูชิวเพื่อรักษามิตรภาพสุดท้ายแล้วฝูชิวตันจี้ก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านกัน อย่างไรก็ตามเนื่องจากฮ่องเต้ของประเทศโม่หลุนและฮ่องเต้ประเทศตงหมิงเองก็ต้องการไส้เดือนฝอยทองแถมยังขอก่อนฮ่องเต้ตันจี้ที่ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ได้แต่นำออกประมูลให้ทั้ง3ประเทศไปประมูลช่วงชิงกันเอาเอง ด้วยวิธีนี้ก็สามารถหลีกเลี่ยงการผิดใจกับประเทศใดประเทศหนึ่งได้ เพราะสุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดเลยหากคิดจะเอาใจประเทศหนึ่งโดยไม่สนใจอีก2ประเทศที่เหลือ ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกับหลิวกวงหลินหันไปมองคนของประเทศตงหมิงที่เพิ่งเดินออกมาคนของประเทศตงหมิงเองก็สังเกตเห็นต้วนหลิงเทียนกับหลิวกวงหลินเช่นกัน สองคนนั่นดูเหมือนจะเพิ่งออกมาจากตำหนักที่พักประเทศฝูชิวสินะ ช้าก่อนชายหนุ่มหล่อเหลาชุดม่วงเจ้านั่นคงไม่ใช่ต้วนหลิงเทียนผู้ฝึกตนไร้สังกัดที่โด่งดังไปทั่วประเทศฝูชิวเมื่อเร็วๆนี้หรอกนะ สมควรเป็นมันนั่นล่ะข้าได้ยินว่า5คนของประเทศฝูชิวที่มาเข้าร่วมการประมูลคราวนี้มีชายหนุ่มมาด้วย2คนหนึ่งในนั้นก็คือหวงเจียหลงเจ้าเมืองน้อยเมืองตู้อวิน ที่สำคัญเจ้าหวงเจียหลงนั่นข้าเคยเจอมันมาก่อนก็เลยจำหน้ามันได้ข้าจึงบอกได้ทันทีว่าเจ้านี้ไม่ใช่หวงเจียหลง กลุ่มคนของประเทศตงหมิงที่สังเกตเห็นพวกต้วนหลิงเทียนก็เริ่มซุบซิบคุยกันทันทีและจากนั้นพวกมันก็หันไปมองคนคนหนึ่งในกลุ่ม เป็นชายหนุ่มในชุดสีเทาสีหน้าแววตาเย็นชาที่เอวสะพายกระบี่พร้อมฝักให้ความรู้สึกเหมือนมือกระบี่ไร้ใจผู้หนึ่ง ต้วนหลิงเทียน ได้ยินเสียงซุบซิบของกลุ่มคนที่อยู่ด้านหลังสองตาไร้อารมณ์ของชายหนุ่มชุดเทาก็ทอประกายขึ้นมาอย่างหาได้ยาก ครู่ต่อมา วู สายตาแหลมคมปานกระบี่ของมันก็หันไปมองจ้องต้วนหลิงเทียนทันที สำนึกเทวะเองก็แผ่ออกมาพร้อมๆกัน และไม่ทันไรสำนึกเทวะของมันก็แผ่มาปกคลุมทั่วร่างต้วนหลิงเทียนจึงพบว่ากลิ่นอายเลือดเนื้อของต้วนหลิงเทียนนั้นยังมีอายุไม่ถึง100 ปีจึงเอ่ยพึมพำออกมาเบาๆเป็นมันจริงๆหมายความว่าชายหนุ่มชุดม่วงที่เพิ่งออกมาจากตำหนักที่พักของประเทศฝูชิวก็คืออัจฉริยะอันดับหนึ่งขอบเขตยอดเซียนอมตะของประเทศฝูชิวต้วนหลิงเทียนที่มีอายุไม่ถึง100 ปีผู้นั้น เป็นมันจริงๆด้วย และในขณะเดียวกันกับที่ชายหนุ่มชุดเทาพบว่าต้วนหลิงเทียนมีอายุไม่ถึง100 ปีชายหนุ่มอีกคนในชุดสีเงินของประเทศตงหมิงที่ยืนอยู่ใกล้ๆชายหนุ่มชุดเทาก็ค้นพบเรื่องนี้เช่นกันลูกตายังอดไม่ได้ที่จะหดเล็กลงดูเหมือนว่าเจ้านั่นจะเป็นต้วนหลิงเทียนของประเทศฝูชิวที่ร่ำลือ อายุไม่ถึง100 ปีแต่กลับเอาชนะหวงเจียหลงเอซียอนสูงสุดของประเทศฝูชิวได้ในกระบวนท่าเดียวหวงเจียหลงที่ว่าก็นับว่าเป็นยอดฝีมือในบรรดายอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดของประเทศฝูชิวแล้ว ที่สำคัญมันไม่เพียงแต่จะเอาชนะหวงเจียหลงได้ในกระบวนท่าเดียว ฟังมาว่ามันยังไม่ได้ใช้พลังแห่งกฎอะไรที่สำคัญด่านพลังฝึกปรือของมันก็ยังอยู่ในขอบเขตยอดเซียนอมตะขั้นสวรรค์เท่านั้น พอชายหนุ่มชุดสีเงินกล่าวถึงจุดนี้มันก็อดไม่ได้ที่จะมองไปยังชายหนุ่มชุดเทาข้างๆพลางเอ่ยถามว่าพี่เจเหวียหวินท่านคิดว่าเรื่องแบบนั้นมันเป็นไปได้หรือไม่ ขณะที่มองถามชายหนุ่มชุดเทาแววตาของชายหนุ่มในชุดสีเงินก็เผยความยำเกรงอีกฝ่ายไม่น้อย เพราะเมื่อไม่นานมานี้ในการประลองสวรรค์ใต้ของประเทศตงหมิงอดีตผู้ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่ง ขอบเขตยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดของประเทศตงหมิงเช่นมันก็แพ้พ่ายต่อชายหนุ่มชุดเทาผู้นี้ลงได้อย่างราบคาบ และตั้งแต่ต้นจนจบชายหนุ่มชุดเทายังไม่แม้แต่จะชักกระบี่ที่เอวด้วยซ้ำอีกฝ่ายเพียงควบแน่นกระบี่พลางมีสภาพจากพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดผสานพลังแห่งกฎแล้วซัดออกมาเท่านั้น กระทั่งอีกฝ่ายออมมือไว้ขนาดนี้แต่วันนั้นมันก็ยังโดยกระบี่พลังซัดจนสิ้นท่าอาการยังสาหัสไม่ใช่เล่นพักฟื้นอยู่10 วันครึ่งเดือนกว่าจะหายดี ที่สำคัญด่านพลังของอีกฝ่ายไม่เพียงยังอยู่ในขอบเขตยอดเซียนอมตะขั้นสวรรค์อายุก็ยังไม่ถึง100 ปีอีกด้วย ทำให้ชายหนุ่มชุดเทาผู้นี้ได้เข้ามาแทนที่มันและกลายเป็นยอดฝีมือขอบเขตยอดเซียนอมตะอันดับหนึ่งคนใหม่ของประเทศตงหมิง เรื่องนี้มันยอมรับหมดใจ ใต้ล่ากว้างใหญ่ไพศาลพิสดารมากมีเรื่องที่ยอดเซียนอมตะขั้นส่วนขั้นคนหนึ่งจะสยบยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดโดยไม่ใช้พลังแห่งกฎ ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ชายหนุ่มชุดเทากล่าวออกเสียงเรียบแววตาของมันเองก็ดูสงบนักไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆแฝงอยู่ และชายหนุ่มในชุดสีเทาผู้นี้ ก็คืออัจฉริยะที่ปรากฏตัวออกมาในงานประลองสวรรค์ใต้ของประเทศตงหมิงปานดาวหางหลิงเจียวิหวิน พี่เจเวียหวินหากให้ท่านประมือกับมัน ท่านมั่นใจว่าจะชนะมันหรือไม่ ชายหนุ่มชุดเงินเอ่ยถามสืบต่อ ข้าไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของมัน ย่อมไม่กล้าพูดว่าจะเอาชนะมันได้เต็มปากหลิงเจเวียหวินเอ่ยตอบเสียงเบา ดูเหมือนชายหนุ่มชุดเทาผู้นั้นจะเป็นอัจฉริยะที่อยู่ๆก็ปรากฏตัวออกมาในประเทศตงหมิงและดูไม่ธรรมดาจริงๆต้วนหลิงเทียนมองไปยังหลิงเจเวียหวินที่อยู่ไกลๆและลอบคาดเดาเรื่องราวไปในใจเมื่อพบว่าอีกฝ่ายก็มีอายุไม่ถึง100 ปีเช่นกัน ได้ฟังมิสู้พบเจอนับว่ากล่าวไว้ไม่ผิด ไม่รู้มันจะใช่เซียนอมแต่ยอดฝีมือกลับชาติมาเกิดจริงอย่างที่ว่าหรือเปล่าหากเป็นแบบนั้นจริงๆชาติที่แล้วของมันต้องไม่ธรรมดาแน่พรสวรรค์มันคงกล่าวได้ว่าท้าทายสวรรค์ ต้วนหลิงเทียนลอบคิดในใจกวงหลินเราไปกันเถอะ ต้วนหลิงเทียนถอนสายตาออกมาจากร่างหลิงเจเหวียนก่อนที่จะหันไปกล่าวทักหลิวกวงหลินแล้วเดินทางต่อ ครั้งนี้ที่เขาออกมาจุดประสงค์ก็คือไปหาความรู้ที่หอตำราของพระราชวัง หอตำราหลวงที่ว่ายังเปิดให้แขกที่มาเข้าพักในวังเข้าชมได้ตามอัธยาศัยมีหนังสือตำรายันอมตะเก็บความทรงจำไม่เว้นลูกแก้วเงาลอยมากมาย และลูกแก้วเงาลอยที่มีเก็บไว้ในหอตำราก็จะเป็นลูกแก้วเงาลอยที่บันทึกฉากการประมือของเหล่ายอดฝีมือและส่วนมากด่านพลังยังต่ำกว่าขอบเขตราชาอมตะ แม้จะมีลูกแก้วเงาลอยที่บันทึกการประมือของตัวตนขอบเขตราชาอมตะบ้างแต่ส่วนมากแล้วจะเป็นราชาอมตะที่ไม่อาจเข้าถึงพลังแห่งกฎ แน่นอนว่าลูกแก้วเงาลอยที่บันทึกการประมือของยอดฝีมือขอบเขตราชาอมตะที่เข้าถึงพลังแห่งกฎประเทศตันจี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีแค่ไม่ได้เก็บไว้ในหอตำราหลวงเท่านั้น เนื่องจากลูกแก้วเงาลอยพวกนั้นนับว่ามีค่าไม่น้อยประเทศตันจี้จึงไม่เต็มใจจะเปิดเผยให้คนนอกเห็น กระทั่งลูกแก้วเงาลอยที่บันทึกการประมือของตัวตนขอบเขตขุนนางอมตะที่ใช้พลังแห่งกฎตระกูลราชวงศ์ของประเทศตันจี้ก็มีเก็บไว้ไม่น้อยทว่าพวกมันก็ไม่คิดจะนำมาเก็บไว้ในหอตำราหลวงเช่นกัน พี่เจวิวินหรือท่านให้ข้าไปยั่วยุท้าทายเจ้านั่นให้มาประลองกับท่านดีไหมหากมันแพ้ท่าน เช่นนั้นก็ให้ประเทศฝูชิวถอนตัวเรื่องการประมูลไส้เดือนฝอยทองไปเสีย เมื่อเห็นต้วนหลิงเทียนกับพวกทั้งสองเดินจากไปแล้วชายหนุ่มชุดสีเงินก็หยีตาเอ่ยถามความเห็นชายหนุ่มชุดเทาดู แล้วหากข้าแพ้มันล่ะ หลิงเจเหวียนย้อนถาม แพ้ มุมปากชายหนุ่มชุดเงินถึงกับกระตุกขึ้นมาตะหงิดหงิด มันไม่คิดไม่ฝันมาก่อนจริงๆว่าหลิงเจเหวียหวินจะพูดเรื่องที่ตัวเองอาจจะพ่ายแพ้ออกมาทั้งที่อีกฝ่ายก็เป็นยอดเซียนอมตะขั้นสวรรค์ดุจเดียวกัน กระทั่งคนของประเทศตงหมิงที่อยู่ด้านหลังยังอดไม่ได้ที่จะอึ้งเมื่อได้ยินคำพูดเมื่อครู่ของหลิงเจเหวียนมองไปยังหลิงเจียวิหวินอีกครั้งยังเผยสายตาแปลกๆราวกับเพิ่งเคยเห็นหลิงเจเหวียหวินเป็นครั้งแรก ข้าหลิงเจเหวียหวินเซียนกระบี่ขอบเขตยอดเซียนอมตะขั้นสวรรค์หากมือผู้ใดสามารถรับหนึ่งกระบี่ของข้าได้ให้ถือเสียว่าข้าเป็นฝ่ายแพ้ ในการประลองสวรรค์ใต้วันนั้นพวกมันล้วนได้ยินวาจาอหังการของอีกฝ่ายดังชัดถนัดหูกล่าวได้ว่าวาจาเปี่ยมล้นไปด้วยความมั่นใจของชายหนุ่มผู้นี้ยังทำให้พวกมันบังเกิดความรู้สึกว่าอีกฝ่ายช่างหยิ่งผยองถือดีเป็นที่สุด แต่มิคาด วันนี้อีกฝ่ายกลับพูดออกมาได้เต็มปากว่าอาจแพ้พ่ายยอดเซียนอมตะขั้นสวรรค์ที่เป็นผู้ฝึกตนอิสระคนหนึ่งของประเทศฝูชิว สิ่งนี้ช่างทำให้พวกมันรู้สึกเหลือเชื่อนัก นี่ยังใช่หลิงเจเหวียหวินเซียนกระบี่ที่หยิ่งผยองจนไม่เห็นผู้ใดอยู่ในสายตาในงานประลองสวรรค์ใต้ของประเทศตงหมิงคนนั้นแน่หรือ